แต่กี้เขาสิมีเต็นท์ เขาเจ้าเอาออกเดะเนาะ คันพอสงกรานต์ พามาชมด้านล่างเด้อจ้าพี่น้อง ด้านล่างเราต้องย่างลงบันไดมาแบบนี้เนาะจ้า มีทางลงอยู่สองหม้องสามหม้องพู้นล่ะจ้า พู้นไปทางพู้น มาสัมผัสน้ำก่อน อั่น ตอนสงกรานต์นี่น้ำมันจะลดลงเนาะจ้า เขาเจ้าสิมีการ อั่น อั่น ทำหม้องขายของเนาะจ้า เป็นคือจั่งแพแหมจ้า แต่ว่าก็บ่ได้อยู่ในถึงติดกับน้ำปานใดก็ บางหม้องก็ติด บางหม้องก็บ่ติดเนาะจ้า แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วจ้า มีแค่บ่จักร้านนี่ ต้องได้นั่งอยู่เทิงเทิงแค่นั้นจ้า
นั่งคุยคุยกันนะนะคุยอะไรเนาะ โอ้ เออเดี๋ยวที่ได้เยอะเลยเนาะ
อยู่ได้ แฟนแกเดี๋ยวจังหน่อยลูกสาวเจ้าก็มาตามตัว
แค่นั้นว่า โอ้ตามเอารถเอารถมาแล้ว เอารถมากับหลาน
ลงมาฮอดใต้ล่างแล้วเด้อจ้า พอดีมาสั่งกับข้าวเพิ่นเนาะจ้าเนาะ คันเราบ่สั่งเราบ่ได้นั่งจ้า พ่อลุงก็เลยสั่งเบียร์ขวดหนึ่งเนาะจ้า เราก็เลยสั่งตำบักหุ่งจานหนึ่งจ้า จัก เอาตำส้มนำเด้อจ้าจานหนึ่ง เอามาก็ได้จ้า เห็นบ่จ้า เพิ่น เพิ่นบังคับเราโดยตรงเลย เราต้องสั่งของพี่น้อง โอ๊ย ข้อยจั่งแม่นสะออนน้ำ พู้นพ่อลุงข้อยไปนั่งอยู่พู้น ย้านเขาบ่ให้นั่งเรา ย้านเขาไล่หนี เราต้องสั่งของ <laughs> นี่คือบรรยากาศด้านบนเด้อจ้า สิว่าเป็นหยังลูกเพิ่นคือบ่พามา ลูกเพิ่นขายของพี่น้อง ขายของดีดี เพิ่นก็เลยบ่อยากรบกวนลูกเพิ่นจ้า ก็เลยให้หลานพามา หลานบ่มีอิหยังเฮ็ดเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปขายของตลาดจ้า รอขนมจ้า ขนมก็บ่มาส่งจักเที่ย ว่าสิมาส่งแต่มื้อวานก็บ่มาจ้าพี่น้อง ก็ว่าขนมเหลือน้อยเราก็เลยมาเป็นหมู่เพิ่นจ้า ให้หลานสาวเบิ่งลูกน้อยไว้ท่าเด้อ อยู่บ้าน ป๊าด ต้นบักสำสาถูกน้ำท่วมเบิดพี่น้องพู้นน่ะ โต๊ะพู้นจ้า โต๊ะที่มีผู้เฒ่า ตำบักหุ่งใส่บักพริกหน่วยเดียวเด้อ เอาน้ำเปล่ามาให้นำแหน่เด้อ ก็สั่งตำบักหุ่งแล้วเดะกับปีกไก่ แม่นหยัง สั่งเบียร์ขวดเดียวบ่ให้นั่งบ่
มันว่า
จักแหล้วมันคือ
ผมอยาก
โอ้ก็เลยรู้จักกันเพราะว่ามาดู๋
เอ้ยมากินเหล้า เมาเหล้านี่แหละจนเที่ยววังมาน้ำตามมาเอา
อืม ขั้นตอนนั้น
มาผู้เดียวเที่ยววังมาเที่ยววังเอามาส่ง
ฮะ โอ้มาส่ง
อ่ามาส่ง นายว่า
ป๊าดเจ้าก็มาผู้เดียวเนาะ
โอ้ที่กี่มันก็นุ่มอยู่เนาะแข็งแรงอยู่
โอ้แต่โดนแล้วบ่นี่
แล้วหลายปีเที่ยววัง
ป๊าดน้ำเป็นตาเด็กน้อยมาเล่นนี่เนาะเดี๋ยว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 
เออ กันมันรู้จักจริงๆเนาะ
เงินออกก่อนเออ
ไอ้มันมามันเด่นมันจักเออ
แม่นนี่เล่นอยู่นำหมู่นี่เนาะ
เล่นได้สบายเลย เออจะจะ
แต่ว่าน้ำแรงโพดพู้นน่ะ
น้ำแห้งเจ้าขนลงไปน้ำพัด
อืม เราต้องเล่นนำมันแหล้วจั่งซี้
แตกหัก เออ
ป๊าดสะออนน้ำหลาย สงกรานต์น้ำบ่หลายดอก ปล่อยมาแต่เขื่อนอุบลรัตน์เดะเนาะ
เออ
ไหลมาโฮมกันแล้วก็สิไหลไปหาแม่น้ำชีเดะเนาะทีนี้เนาะ
เออ
เย็นดีมากเลยจ้า